มาตรา 58 เมื่อรัฐมนตรีนั้นได้มีการเห็นด้วยกับการที่ต้องออกโฉนดที่ดิน หรือการทำหนังสือรับรองในการทำประโยชน์ในจังหวัดใดหรือปีใดๆ ให้รัฐมนตรีนั้นได้มีการประกาศราชกิจจานุเบกษา ได้มีการกำหนดจังหวัดที่ต้องทำการสำรวจในการรังวัดแผนที่ หรือมีการพิสูจน์ในการสอบสวนทำหนังสือในการทำประโยชน์ในที่ดินในปีนั้น หรือในเขตจังหวัด โดยที่ว่ามีให้รัฐมนตรีนั้นได้มีการประกาศไม่รวมถึงท้องที่ที่ต้องเกี่ยวกับการทางราชการให้มีการจำแนกไว้ในการใช้เขตป่าไม้ถาวร วรรคสอง เมื่อได้มีการประกาศของรัฐมนตรีตามวรรคหนึ่ง ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นได้มีการกำหนดท้องที่ หรือวันที่เริ่มต้นการเดินสำรวจของรังวัดที่ดิน โดยมีการปิดประกาศไว้ ณ สำนักงานที่ดิน หรือที่ว่าการอำเภอ หรือที่ว่าการกำนัน ที่ว่าการกิ่งอำเภอ และที่ทำการของผู้ใหญ่บ้านในแห่งท้องที่ โดยมีการเริ่มต้นสำรวจไม่น้อยกว่า 30 วัน วรรคสาม เมื่อได้มีการประกาศของผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นตามวรรคสอง ให้บุคคลตามมาตรา 58 ทวินั้น หรือบุคคลดังกล่าวของตัวแทน โดยมีการนำพนักงานเจ้าหน้าที่นั้น ผู้ซึ่งพนักงานของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ให้นำเจ้าหน้าที่นั้นพนักงานมามอบหมายเพื่อทำการสำรวจในรังวัดทำแผนที่ โดยมีการทำการรังวัดแผนที่และสืบสวนในแผนที่นั้นในการทำประโยชน์ในที่ดินตนตามวันที่และเวลาที่พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นได้มีการนัดหมาย ต่อไปวรรคสี่ ในการเดินสำรวจหรือมีการพิสูจน์นั้น การทำประโยชน์ในที่ดินเพื่อออกหนังสือในการทำหนังสือรับรองการทำประโยชน์ เจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินนั้น ต้องมีอำนาจในการแต่งตั้งผู้ซึ่งได้มีการอบรมในการพิสูจน์ โดยที่มีการพิสูจน์ โดยที่มีการทำหนังสือเพื่อสอบสวนในการทำประโยชน์ เป็นเจ้าหน้าที่เพื่อออกที่จะไปพิสูจน์ โดยมีการทำประโยชน์แทนตนเองได้ วรรคห้า ในการปฏิบัติของหน้าที่ตามวรรคสี่นั้น ให้เจ้าหน้าที่เป็นพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญาด้วย